ความจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ ความจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ คือ ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นความจริง โดยมีหลักฐานขั้นปฐมภูมิที่กล่าวถึงหรือยืนยันเหตุการณ์นั้นๆ และมีหลักฐานประเภทลายลักษณ์อักษรอื่นๆ ร่วมตรวจสอบความถูกต้องและความน่าเชื่อถือ เช่น การจะยอมรับพระนามของพระมหากษัตริย์ไทยสมัยสุโขทัยว่ามีอยู่จริงและเป็นจริงหรือไม่นั้น ต้องได้รับการยืนยันจากหลักฐานสำคัญคือ ศิลาจารึกสุโขทัยที่มีอยู่หลายหลัก โดยทั่วไปการสืบค้นความจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์มักเกิดจากการรวบรวมข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ แล้วจึงนำมาวิเคราะห์หรือตีความเพื่อหาความจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์จากข้อเท็จจริงนั้นๆ ทั้งจากหลักฐานประเภทลายลักษณ์อักษรและที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ตัวอย่างเช่น เมื่อผู้ศึกษาพบหลักฐานที่บ่งชี้ว่าท้องถิ่นของเราเคยเป็นที่ตั้งของชุมชนเมืองในสมัยโบราณ เพราะมีหลักฐานทางโบราณคดีปรากฏเป็นจำนวนมาก เป็นต้นว่า กำแพงเมือง คูน้ำ คันดิน สถูป เจดีย์ ใบเสมา หลุมฝังศพ สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ หลักฐานเหล่านี้แสดงถึงข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ว่า พื้นที่ดังกล่าวเคยเป็นชุมชนเมืองในอดีต แต่ก็ยังไม่มีใครรับรู้ถึงความจริงของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ว่าเมืองนั้นตั้งขึ้นเมื่อใด สมัยใด ใครเป็นผู้สร้างหรือผู้นำ ชุมชนนั้นมีอายุยาวนานเพียงใด และผู้ที่อาศัยอยู่ในชุมชนนั้นเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ใด ในกรณีเช่นนี้ การสืบค้นหาความจริงต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญทั้งนักโบราณคดี นักประวัติศาสตร์ศิลป์ นักอ่านจารึกโบราณ และนักประวัติศาสตร์ร่วมกันตรวจสอบหลักฐานที่ขุดค้นพบและนำไปเชื่อมโยงกับหลักฐานอื่น โดยเฉพาะบันทึกและเอกสารโบราณที่กล่าวถึงดินแดนซึ่งเป็นที่ตั้งของชุมชนเมืองโบราณนั้น แล้วนำมาประกอบกับหลักฐานด้านศิลปกรรมร่วมสมัยอื่นๆ เพื่อศึกษาเปรียบเทียบ วิเคราะห์ หรือตีความ และสรุปหาความจริงซึ่งเป็นที่ยอมรับตรงกัน อย่างไรก็ตาม ความจริงทางประวัติศาสตร์ซึ่งเป็นที่ยอมรับสืบต่อกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั้น อาจเปลี่ยนแปลงได้หากมีหลักฐานหรือข้อมูลใหม่ที่บ่งชี้ว่า ความจริงที่เรายอมรับกันมาช้านานนั้นผิดพลาด ขณะเดียวกันข้อมูลที่ค้นพบใหม่นั้นมีความน่าเชื่อถือและถูกต้องมากกว่าองค์ความรู้เดิมที่เคยยอมรับกันมา ดังนั้น ผู้ศึกษาประวัติศาสตร์จึงต้องติดตามความก้าวหน้าและการค้นพบองค์ความรู้ใหม่ทางวิชาการประวัติศาสตร์อย่างต่อเนื่อง